พี่ไม้พี่โอพี่ไม้พี่โอ
เฮ้ยอะไร
อะไรเกียว
ข้าวครูน้ำหนึ่ง
ฮะ
เดี๋ยว
อะไร
นี่ของครูน้ำหนึ่งนะ
มาเด้อกินข้าว
มาเด้อกินข้าว
อ้ายหิวหิวหิวแล้วเนี่ยสอนเด็กยังไม่ได้กินข้าวเลย ดีนะเนี่ยห่อของทอดที่แม่ส่งมาให้ เอามากินด้วยอุ้ยล้างมือก่อน โอ้ยหิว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 จะกินให้หมดเลย
ครูน้ำหนึ่งค่ะครูน้ำหนึ่ง
โอ้ยอะไรเกลลี่
ผอ.เรียกด่วนค่ะพอดีว่ามีเด็กทำอะไรไม่รู้ว่าค่ะในห้องเรา
อ๋อจริงเหรอ
ค่ะ
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวครูจะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวครูมานะ
ค่ะ ห้องเราสร้างเรื่องอะไรอีกแล้วเนี่ย นั่นถุงอะไรอ่ะ นี่ของใครเนี่ย หอมซะด้วย หรือว่าจะเป็นของครูน้ำหนึ่ง ครูน้ำหนึ่งบอกว่าจะไปกินข้าวแล้วก็มาล้างมือ เอาไปให้พี่ๆดูดีกว่า พี่ๆพี่ไม้พี่ไม้ข้าวครูน้ำหนึ่งพี่ไม้ข้าวครูน้ำหนึ่ง
อะไร เฮ้ยข้าว
พี่โอพี่ไม้พี่โอ
เฮ้ยอะไร
อะไรเกียว
ข้าวครูน้ำหนึ่ง
ฮะ
ข้าวครูน้ำหนึ่ง
ไหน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 
โอ้
เอาทิชชู่มา
อืม โอ้
ไหนขอดูหน่อย
ไปนั่ง
โอ้ยมาเด้อหมู
มาเด้อกินข้าว
มาเด้อกินข้าวกินข้าวกัน
เดี๋ยว นี่ของครูน้ำหนึ่งนะ
อะไร ก็แล้วไง
เฮ้ยมา
ครูน้ำหนึ่งไม่รู้หรอกครูน้ำหนึ่งยังไงกินขนมของเราได้เลย
เออคนละชิ้นเองนิดเดียวนิดเดียว
พูดพร้อมกันว่า
มาเด้อกินข้าว
มาเด้อกินข้าว
นี่พวกเธอแน่ใจเหรอว่าจะกินของครูอ่ะ
ก็กินไปแล้วเนี่ย
เฮ้ยพี่ๆมันไม่ดีนะ
ดมดีกว่า
ไม่เอาสงสารครูน้ำหนึ่ง แล้วครูน้ำหนึ่งจะกินอะไร
โอ้คุณมันมีตังค์ซื้อข้าวกินอยู่แล้ว
อะไรอะครู
อะไรครับ
ครู
เฮ้ยครู
ครูเป็นอะไร
คุณไปแล้วครับ
ครูหิวข้าวครูจะเป็นลมแล้วกล่องข้าวครูหายอ่ะ
เป็นอะไรครับครู
ครูยังไม่ได้กินข้าวเลยครูสาวขอลูกชิ้นที่แม่ส่งมาให้จาก LA
L A L A 101มาครับ
LA
อุ้ย
ต่างประเทศ
ครู แล้วครู
ลูก
อ๋อ
ไปวางไว้ไหน
ชิ้น ครูจำได้ว่าครูล้างมือแล้วครูก็เอาวางไว้ผอ.มาเรียกเกลลี่ เธอเห็นของครูไหมอะตอนเธอมาตามมาครูเอาวางไว้ข้างๆอ่ะโอ้ครูจะเป็นลมแล้วเนี่ยหิวข้าว
โอ
คือ
้
หนู ไม่รู้ค่ะ
เกลลี่ ครูหิวข้าวมาก
ครูแล้วครูจะทำยังไงครูมีตังค์กินข้าวไหมเนี่ย
ครูคะ
ครูจะเป็นลมแล้วอ่ะยาดมมีไหมอยากกินของแม่อ่ะแม่อุตส่าห์ส่งมาให้อ่ะ
อย่ารอแป๊บนะไม่
กล่องข้าวสีอะไรเหรอคะครู
สีฟ้าฟ้าฟ้าเขียวๆของครูเกลลี่เห็นไหม
เฮ้ยมาคุยหน่อย
อย่าดมแล้วครับครูอย่าดมมาแล้ว
ไหนขอยาดมหน่อย
เป็นไงเป็นไง
เธอครูจะเป็นลม
อ๋อผมลืม
อยากกินลูกชิ้น แม่อุตส่าห์ส่งมาให้อย่าง LA ลูกชิ้นหาย
ครูไม่เป็นไรนะครู
ลูกชิ้นหายอยากกินลูกชิ้นแม่
โอ้อันนี้หรือเปล่า
ไม่เจออะ
เฮ้ย
ไม่เจออะครู
จริงด้วยของครู ใครเอามา
ครูหนูห้ามแล้วนะแต่เขาไม่ฟัง
ใครเป็นคนเอามา ใคร เกลลี่เธอใช่ไหมเธอแน่ๆเลยเธอเป็นคนเห็น
คือหนูแค่เอามาให้พี่ๆดูเฉยๆค่ะหนูไม่รู้ว่าพี่จะกิน
เกลลี่แล้วทำไมเธอไม่เก็บไปให้ครู
ครูแล้วครูอาจจะน้ำตาไหลขนาดนี้ทำไมอะครูคุณมีปมอะไรในใจกับหมูยอหรือเปล่า
ใช่ครู
แม่ครูสาส่งมาให้เธอรู้ไหมกว่า
ครูแถวบ้านหนูก็มี
ครูไม่ได้เจอแม่มากี่ปีแล้วเธอรู้ไหมที่แม่
เมื่อวานผมเห็นครูพาแม่ไปกินชาบูอยู่นะครับ
เพราะมันใช่แม่จริงๆนะแม่ยาย
อ๋อ
แต่ว่าเอามาให้ไหมกินทำไมอ่ะ
หนูแค่เอามาให้พี่ๆเขาดูเฉย
สุดท้ายเรื่องนี้ก็กลายเป็นเรื่องเศร้าทีหลังพวกแกก็อย่าไปกินแล้วกันไม่ว่าจะของใครก็ช่างเถอะ
ครับคุณแม่ผมรู้แล้วครับขอโทษนะครับ
ไหนๆก็กินละมามามากินด้วยกันเลย มาแบ่งกันกินเลยมามา
ครูมาเด็กกินข้าวกันครับผม
ไอออกไป
อะไรลูก
ออกไป
อะไรลูก
จะกิน
เอากิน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 จาก LA ของยาย
LA 101
ๆเย้